สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้วิสิพาพี่น้อง มาชมท่าเรือ แล้วก็ชมเรือย่างเลาะอยู่ตรงรอบๆทะเลนี่ของอีกเมืองหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวย่างไปชมนำกันจ้าเมื่อกี้หวีเห็นเรือเฟอร์รี่เข้าฝั่งแต่ว่าหวีถ่ายบ่ทันกะรออีกจักหน่อยหนึงอาจจะมาอีกจ้าพี่น้องอาจจะทันแต่ว่าหวีสิพาพี่น้องย่างเลาะชมเบิ่งก่อนจ้าตามหวีไปชมนำกันจ้า หวีจะพาพี่น้องย่างชม รอบๆ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร ช่วงหน้าร้อนเพิ่นสิเปิดนี่ก็หนาวหนาวแล้วก็ปิดเนาะจ้ะเนาะแล้วเรือ ตรงนี้ก็เป็นที่โชว์จ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าหวีสิพาพี่น้องย่างไป เอ่อพื้นหินจะลื่นมากจ้ะพี่น้องจ้าบ่สามารถสิย่างไปได้เร็วหรือว่า ถือกล้องตรงปานใดเพราะว่าหวีต้อง คอยระวัง ทางนำจ้ะพี่น้องจ้าเมื่อกี้นี่ลองเอารองเท้าย่างเบิ่งแล้ว มื่นจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเรือเฟอร์รี่เข้าฝั่งแล้ว ที่หวีบอกว่า หวีถ่ายตอนที่ เพิ่นเทียบท่าเอาเรือเข้าฝั่งถ่ายบ่ทันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคิดว่าอีกบ่โดนเรือก็คงจะออกหวีก็จะรออยู่ตรงนี้ล่ะจ้า สวยจ้า อือหือ เสียดายลื่นมากเลย โอ้แสงแดดกระทบ ใบไม้แห้งยังสวยเลยถ้ามีแดดนี่ สดใส ส่วนข้างบนพู้นก็เป็นโบสถ์ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ใกล้ๆจ้ะพี่น้องจ้า โบสถ์ตั้งอยู่บนภูเขา รีสอร์ทริมน้ำ อือหือ สวยอะพี่น้อง แล้วหวีก็จะ หวีบ่สามารถย่างได้เลยจ้ะมื่นคัก <laughs> ก็จะพาพี่น้องชมรอบๆ แต่ว่า สิพยายามให้พี่น้องเห็นชัดๆ นี่จ้าเรือ เฟอร์รี่เทียบเท่า อ๋อหวีเห็นคนขึ้นมาแล้ว รอออก คิดว่าอีกครึ่งชั่วโมงอะจ้า เดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องย่างเล่นเลาะแถวนี้แล้วก็ ชมตอนเรือ เฟอร์รี่ออกจากฝั่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะ ย่างไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้องจะได้เห็น หลายๆมุมเนาะจ้ะเนาะ ยังมีเรือจอดอยู่อีกหลายจ้ะพี่น้องจ้า ย่างเลาะชมเมือง ระหว่างรอเบิ่งเรือออกจากฝั่งจ้ะพี่น้อง พู้น หม้องนี้ก็ภูเขาสูงบ้านบนภูเขา แถวนี้ก็จะเป็นร้านค้าจ้ะพี่น้องจ๋า ฝั่งตรงนี้ก็จอดรอให้เรือเฟอร์รี่มารับ รถก็จะขึ้นเรือไปจ้ะพี่น้องจ๋าไปอีกฝั่งหนึ่ง วีก็รอรถก็จอดรอจ้ะ ใกล้จะมาแล้วเดี๋ยววีจะย่างไปใกล้ๆเบิ่งตอนที่เรือออกจากฝั่งจ้าเรือออกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเรือมาแล้วจ้า ตอนนี้เรือกะเทียบท่า ให้รถแล้วก็คนจากฝั่งทางพู้นออกจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็จะให้ ทั้งรถและทั้งคนของฝั่งทางนี้ ขึ้นเรือไปจ้าพี่น้อง บ่ได้ไกลเลยจ้าอยู่แค่นี้เอง นี่ก็เห็นพ่อลูกอ่อน
Yeah, I know.
ลากรถ <laughs> ลูก สองคน
Farfar och oldemor
ขึ้นเรือไปแล้วจ้า
In med huvudet, in med fötterna.
นี่จ้า รถวิ่งขึ้นเรือแล้วจ้า โอ้โฮ ได้ภาพสวยได้เห็นชัดๆเลยจ้าพี่น้องจ้าสมกับการรอคอยจ้า ทั้งคนทั้งหมา <laughs> ทั้งรถ ขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วจ้า ได้มุมสวยๆชมเพลินๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ได้เห็นทั้งโบสถ์นำจ้า หมดแล้ว ปิดแล้ว ที่นี่เรือกะจะออกไปฝั่งแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ดูดีๆ ตาอย่ากะพริบเด้อจ้า ไปแล้ว ปึ๊บ ที่นี่เพิ่นก็จะยกขึ้น จ้าพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว คลิปพาพี่น้องมาชมท่าเรือมาชมเรือเฟอร์รี่ เขาจอดเทียบท่าฝั่งทางพุ่นแล้วกะมาเทียบท่าฝั่งทางนี้แล้วก็มีคนขึ้นรถเอารถขึ้นเรือเฟอร์รี่ มีคนมีหมาจ้าพี่น้องจ๋าก็หวังว่าพี่น้องสิมักคลิปนี้เนาะจ้าเนาะในวันบรรยากาศดีพาพี่น้องมาชมมาเที่ยวก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้หวีแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย